สวัสดีทุกคนด้วยผมกรณีนะครับเรากลับมาอยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่บอย kyoyakunch เช่นเคยแล้วบอยรู้ไหมว่าวันนี้เรามาอยู่กันในแบบอะไรกัน
ไม่รู้ไม่อยากรู้เลยไม่ใครระบาย
อ้าวจะรู้ได้ไงแต่ว่าบอยเพิ่งเข้ามายังไม่รู้ไงวันนี้เราอยู่กันในแบบที่มีชื่อว่า
<laughs>
Find the Button Lucky Block กันเองนะครับ
อู
ก็คือเป็นแบบที่เราต้องเข้าไปอยู่ใน
้
Lucky Block แล้วคือหาปุ่มใน Lucky Block นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นสมุดอะไรเนี่ยเหมือนแบบว่าเป็นยังไงอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น
กูพูดเล่นนะ
Lucky Block Bed War เนาะแล้วก็มี Lucky Block เอ่อ Pink แล้วก็ Lucky Block Doritos Lucky Block Video Game แล้วนี่ก็ Lucky Block อะไรอ่ะไม่เคยเปิดเลยโอเคปะเราขึ้นไปเล่นกันเลยดีกว่า
เราจะบอกโปเตโต้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นกฎนะครับกฎก็คือเอ่อห้ามใช้
<coughs>
OptiFine นะครับแล้วก็กฎข้อที่สองก็คือเล่นใน game mode Adventure แล้วข้อที่สามนะก็คือเอ่อเราสามารถ teleport ได้เหรอ อ๋อ น่าจะใช่นะ อันนี้ก็คืออย่าตีกันนะครับ น่าจะประมาณนั้น แล้วก็อัปโหลดวิดีโอแล้วก็อย่าลืมทิ้งลิงก์แบบมาให้ด้วยใต้วิดีโอได้ description นั่นแหละนะครับ แล้วก็อย่าอะไรเนี่ย อันนี้ไม่รู้นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นทริปนะครับ ทริปก็ไม่ต้องอ่านเยอะหรอกนะครับ เอาอ่านแค่กฎก็พอ อันนี้เขาบอกว่าให้เราเล่นกับเพื่อนที่คิดว่าดีที่สุดนะครับที่เราอยากจะเล่นด้วย อ้าว
ไม่เอาไม่กูไม่ใช่เพื่อนมึง <laughs> อยู่นี่
เพื่อนกูหาย เพื่อนกูหาย ไปไหนแล้ว โอ้โห อ๋อ แต่ละชั้นมันมีทุกคนเลยนี่หว่านี่ไง Lucky Block โอ้โห เราเปิดแทบทุกอันแล้วเนี่ย มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นเลเวลแรกคือเราจะเข้าไปหาปุ่มใน Lucky Block Roblox กันนั่นเองนะครับ
ไป
นี่คือข้างใน
ว้าว
Lucky Block Roblox เหรอ เราคือเราต้องหาปุ่มนะครับ อืม
ก็คือมันก็ต้องอยู่แถวนี้แล้วแหละเจ๊ย
เออ ปุ่มจะอยู่ไหนว่า อืม เอ๊ะ บอย เจอแล้ว นี่ไง เจอแล้ว นี่ไงกดเลย ปึ๊บ
ว้าว
โอ้เคียคุงหาปุ่มเจอ
ง่ายมาก
เอาแต่กูเป็นคนหาเจอ บอยเดี๋ยวนะ บอยเป็น game mode สองหรือเปล่า บอยทุบป้ายได้ไหม เราต้องเป็น game mode สองก่อนนะครับผม Adventure โอเค kyoyakunch แค่นี้ก็ตีกันไม่ได้ละ เอาตีได้อยู่ดี อุ้ยหุ้ย
อุ้ยขา
โอ้ย Lucky Block Creeper อุ้ยมันเป็น
อ๋อโหลด
creeper ยืนนิ่งอ่ะ นี่สินะข้างใน Lucky Block Creeper อือหือ
สักพักมันจะระเบิดตุ้ม
มันคงไม่ระเบิดหรอกมั้ง มันอาจจะอยู่มุมเดิมก็ได้นะบอย
หาปุ่ม
แบบว่าแบบเป็นซ่อนแลบแลบๆอะ
หา เฮ้ยกลัวไม่ใช่ อยู่ใต้ creeper เปล่าวะหลัง creeper อะไรเงี้ย
เออว่ะ เออเราต้องหามุมดูนะ คือเหมือนแบบไม่ได้ยากนะแต่ว่าเขาซ่อนเนียนมากเลยนะเนี่ย อืมอ่ะเจอแล้วนี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ยพีเตอร์ทำไมพีเตอร์ที่คุณเก่งจัง
เรียบร้อย ผมเจอครับผม ผมเก่งพอตัวนะ ต่อไป Lucky Block Clay นะครับผม Lucky Block ดินเหนียวเป็นแบบนี้เหรอ อุ้ย
เราเราเคยเปิดเราก็ไม่เห็นเคยเลย
บล็อก Lucky Block Clay เราไม่เคยเปิดนะอุ้ยแต่ข้างในเป็นแบบนี้สวยมากเลยอะดินเผาวันนี้คือได้มาจากบล็อก
เออ
clay นะครับ คือเอาไปเผาแล้วก็ได้เป็นอิฐใช่ไหม ไม่ใช่ ลืม อันนี้ก็ลืม
ไม่รู้ นี่คลิปนี้กูน่าจะหาปุ่มไม่เจอสักปุ่มเดี๋ยวให้พีเตอร์ทีคุงหาคนนี้อ๋อเจอละ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขึ้นข้างบนเหรอ
<coughs> ใช่
อ๋อ นี่ไงน้ำมันตลอดเลยเว้ย ไหนอะอ๋อ
นี่
โอเค
ง่ายมากๆ
อ้าว Mrteekung เจอ ไป ต่อไป Lucky Block Earth นะครับผม Lucky Block โลก เป็นไงหนอ
เนี่ยนะเอิร์ธน่าจะเปิดเอาไว้สู้กับตอนโลกนะแย่ว่ะนายแม่งไม่ตรวจสอบไปดีๆ
โอ้ ไม่รู้อะว่ามี
เย่
Lucky Block นี้ด้วยน่ะ เจอเหรอ
ธรณีใช่เออข้างล่างเนี่ย
เฮ้ย เอาจริง
not here
ที่ไม่ใช่ที่นี่ จบแล้ว
ข้าม เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ
มันมีที่ลงอีกนะบอย
ทำไมกูโดดสูง
not here
เฮ้ย
ไม่บอยแค่ว่ายน้ำ
ไม่เมื่อกี้กูโดดสูงลองดู
เฮ้ยเฮ้ยลอยได้เอ้าอ๋ออยู่ตรงเบคอนเอ้ยไม่ใช่เบคอน beacon เหรอ
ทำไมวะ
เอ้ามันไม่ลอยแล้วอะบอยบันไดก็มีจะไปลอยทำไมวะปึ๊บระวังอย่าโดดนะ
โอ้โอ้
เขาไม่ให้เราโดด โอเคเราต้องไปตรงนี้นะครับ นี่ไงอ้าวติดบัฟอีกแล้วใช่ไหม
ไม่อะ
เอ๊บตรงนี้ไปยังไงเนี่ย เอ้ยตรงนี้ยากมากเลยอ่ะเออเราเราสามารถไปตรงนี้ได้เหรอบอย อ้าวโอ้โหกดชิปอือหือบอยฉลาดจังเลยอ่ะเฮ้ย โอ้ยมันติด slow อ่ะ
มัวจะมันจะมีเหรอ
แล้วเขาจะทำทางเพื่ออะไรอ่ะ
แล้วมัน
วายด้วย
เดี๋ยวเราไม่กลัวหรอ
โอ้ยเขาบอก teleport ได้โอเคเรา teleport มันอยู่ตรงบล็อกไอแดงนี้เปล่า
ไม่มีดูแล้ว
มันอาจเรายังมาดูไม่ครบเลยนะทุกคนครับผมว่าเราต้อง game mode แล้วล่ะนะครับโอเคเรามาดูที่ว่ามันอยู่ไหนมันยากมากเลยอ่ะ
อ๋อ
ไหน
แล้วมันจะกดยังไงวะมันติดแสงไหมเหรอ
เฮ้ย ใคร ใครจะไปรู้อ่ะเอ้ยถ้าคนไม่เห็นมันเป็นไปไม่ได้นะเนี่ยยากมากเลย
โอ
อ้าวโอเค้ก็คือปุ่มหมูตรงที่มันแสงบางนะอุ้ยยากจริงอันนี้โอ้โห
ตอนแรกเราก็เจอแล้วแต่แค่เราไม่เห็น
ใช่โอเคต่อไปนะครับอ่า Lucky Block Enderman นะครับผมโอ้โห
โอ้ว้าว
Enderman ข้างใน Lucky Block Enderman เป็นแบบนี้สินะ
ข้างในบล็อก Enderman
ใช่ Enderman บอยเจอปุ่มแล้ว
ว่าจัง
นี่เรากดเลยแล้วกันนะครับ
เดี๋ยว
คิดว่าถึงไหมอ่ะ ไอ้ถึง
ไม่ง่าย
แค่นี้เหรอ
มาก
เออว่าทำไมด่านนี้มันยากเขาบอกว่าความยากปานกลางนะเป็นสีเหลืองอย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือยากมากเลยเราถึงด่านวิดีโอเกมไปไปดูกันวิดีโอเกม
ๆถูก
หู
อู้
อ๋อเป็นเกม
ตืด ตืด
นี่ไงอันนี้คือคนฆ่าซอมบี้เขาเล่นเกมอยู่
ตืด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  ตืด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 
มาริโอ
ตืดตืดใช่โคตรเก่า แต่เกมที่หนึ่งที่กูชอบมากเลยนะ
เกมอะไรอ๋อมาริโอ
มาริโอ
เราจะต้องปีนรั้วขึ้นไปอย่างนี้นะครับ
มึงมาถูกทางแล้วที่อยู่นี่เจอแล้ว
ใช่เหรอ เจออีกแล้วเหรอ
<laughs> นี่
แล้วกดยังไงอ่ะอ๋อแค่นั้นโอเคครับผมต่อไปนะครับบอยสีแดงละคือยากละไม่รู้จะยากสำหรับเราไหม โดริโตส
โดริโตสเอ้ยเอ้ยอ๋อให้กระโดดเหรอ
โอ้ เราไม่อ่านปุ่มนะครับ โอ้ยเราห้ามโดนอ่ะ
อ๋อ
อ๋อให้เราโดดโอเค
โอ้ สวัสดีเพื่อน <laughs>
อ๋อบอยสไลด์ไปได้อยู่นะอ้ายกูติดไปกับมึง บอยเออเออช่วยด้วยเออเออโอ้โห โอ้ยมันต้องโดดบอยโอ้ย โอ้ยโอ้ยหมุนหมุนหมุน
ติด
อ้ายอ๋ออ๋อโอเคอ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วบอยกูกลับมากับมึง
อ่า
บอยอยู่นิ่งก่อนเดี๋ยวอธิบายให้ฟังคืออันนี้ปุ๊บเราตรงไปข้างหน้าใช่ไหมปุ๊บแล้วอันนี้เราห้ามตรงไปข้างหน้าอันนี้ให้เราโดดปุ๊บ
กลัวตรงนี้ได้เลย
อ้าว มาได้ไงอ่ะ
กูติดมันมีตุ่ม
โอเค ต่อไปนะครับบอยเราต้องมาตรงนี้นี่เดินตามมานี่มันก็จะมาข้างหน้า
อ่า
นะครับอย่างนี้แล้วก็เดินตรงไปอ่ะที่เดิมนี่
อ่า กูบอกแล้วฐานนี้
อ๋อ
แล้วก็นี่ตานี่กูนำเอง
มันติดอะไรเนี่ยไม่ทนแล้วเว้ย
<laughs> กูชอบไอ้
โอเคขึ้นไป ใครมันจะไปเล่นเนี่ยกูไม่เล่นแล้วไปเล่นคนเดียวไป ไปเล่นคนเดียว อี
พี่ทีพี่ทีขี้โกง
โอ้โห
ผมไม่มีปุ่มเลยนะไอ้สัส
ปุ่มอยู่ไหนครับโอเคครับปุ่มอยู่นี่ครับเชิญเลยครับ
ความพยายามมันต้องสูง
แม่งกดแม่งเลยไม่ไหวละ
ความพยายามมันต้องสูงมากๆไอ้
ยากเกิน เออใครจะไปยากป้ายเตือนเขาบอกอยู่นะต่อไปนะครับ Lucky Block โปเกมอน
ยอมด่านนี้ด่านเดียวเลย
ไป
แบบ
พิกเซล พิงพิกเซลมอน
พี่เซลมัน
ข้างในเป็นแบบนี้เหรอวะ Lucky Block โปเกมอนทำไมมันมืดมนจังไอ้มันก็โดดมาโดดไปไหนวะงง
แม่งไม่เท่เลย
ตรงนี้มันติดหัวไหมโอเค
ทีมานี่ดิ
ปึ๊บอ่ะมันก็โดดมาที่เดิมนี่หว่าอะ
ที นี่ดิ ผมว่ามันจะมีปะปุ่มหินอะ
ไหนดูหลบหน่อย ไม่มีข้างในนี้ไม่มีมันโดดแล้วมันวนกลับไปที่เดิมเว้ย โอ้บางด่านก็ง่ายบางด่านก็ยาก
อ๋อ วันนี้ follow me follow me
ฮะ ไหนดูดูหน่อยขอดูหน่อย นี่ไงเจอแล้วอ๋อปุ่มอยู่ข้างล่างนี้โอเคกดเลยนะ
เออกูก็ปุ่มปลอมอ่ะ
ปึ๊บ เฮ้ยเหนื่อยจังเลย
นี่ด่านที่แล้วมันเปรียบเทียบกับด่านนี้กูด่านโอ้โหคนละระดับเลย
ไม่รู้อ่ะเออมาต่อไปด่านเบสบอลนะครับ Lucky Block เตียงกันแหละโอ
แล้วไม่เคย้เล่นเลยเลยอ๋อ
เคยเล่นแล้ว Lucky Block เบสบอลอ๋อนี่แบบ
กูไม่กูไม่เคยหรือกูเคยวะ
เคย
ไม่เคย
นี่แหละที่แบบว่าแบบเวลาเราเล่นบอลกันเราก็ต้องต่อขนแกะสู้กันนะครับเนี่ย
หรอวะ
ใช่โอ้โหแล้วแบบขนแกะเยอะนายมาวางขนแกะทำไมน่ะ
จำไปได้ ถ้าวางไม่ได้เตียงก็แตกนะสิ
บอยมันมีไปตกข้างล่างกันนะเอ้า
ถ้าถ้าตก
อ๋อเอาตกไม่ได้
โอ้ย กูก็กลัวหมด
เอ้ยเจอปุ่มแล้วเอ้า โอ้โหหยบอยู่นี่เอง
Fuck
มันยากตรงไหนเนี่ยครับฮัลโหล
แอดมิน
แอดมินอะไรมาครับด่านสุดท้ายนะครับด่านพิง
ด่านสิบไม่เหรอเราต้องด่านสิบก่อน
อ๋อเหรออ๋อลืมลืมลืมมีด่านสิบ
เออ
Lucky Block ซอมบี้ไม่เคยเล่นนะ โอ้
อุ้ยมีแก๊สอ่ะ
อุ้ย ว้ายเอ้า ตกลาวาไม่เป็นไร
อ้าวงั้นก็รู้แล้วแหละถ้าตกระวางไม่เป็นไรอะที
ใช่เหรออ่าเราลองลงลาวาดูนะครับ ถ้า บางทีอาจจะไม่ต้องลงลาวาก็ได้นะ ไม่มีครับผม
เฮ้ยโอ้โหไอสัตว์มีทางขึ้น
อ้าวมีทางขึ้นโอ้โหโง่ตั้งนานโง่จริงเลยเราเนี่ยฮะโง่จริงเลย <laughs> ให้พวกเราโง่เลยว่าบอยเรารับไม่ได้ปะ
อ่ะก็ไม่มีอะไร หรือเปล่าวะหรือมันมีแต่เรามองไม่เห็น
นี่ไงเจอทางเราไปต่อแล้ว เข้าประตูวัตโทเหรอ
โอ้ยไฟแม่งน่ารำคาญเว้ย
โอ้ยบอยกูมานรกแล้ว อ้าว
กลัวมึงไปพี่จี
เขาให้เรามานรกหรือเปล่าเนี่ยเอ๋
ใช่เหรอมันนั้นบ้าแล้ว
ใช่นรกใช่ใช่บอยมานรกถูกแล้วเราลองมาอีกทางดูนะครับว่ามันจะมีอะไรไหม ไม่มีว่ะ แล้วเขาให้เรามานรกทำไมเนี่ย เออเราอาจจะต้องกลับนะครับ เรากลับดีกว่าบอย โอเค
อ่ะด่านนี้ยอมด่านนี้ยอมแพ้
เราจะต้อง game mode นะครับ อือหือมันยากจริง มา อ้าว เจอแล้ว มึงลงลาวาไงของมึงเนี่ยไอ้บอย
ตรงไหน
โอ้ย
ฮะ
มันอยู่ใต้ลาวา บอย พี่บอยครับ พี่บอยลงลาวาแหล่งพี่ครับพี่ครับ
ไหนก็ลงแล้วคือ
อันนี้บอยมายัง
กูมาแล้ว
อยู่ไหน อยู่ตรงนี้ครับ
เนี่ยกูเดิน
เนี่ย ตรงนี้เลยครับ เนี่ยมึงลงอะไรของมึงครับพี่ครับ อยู่ตรงนี้ครับ
เอ๊ะเดินหนี
นี่อยู่นี่ โอ้โหจบแล้ว
นี่ก็กูเดินหนีเลยใช่เหรอวะ
เนี่ยปุ่มอยู่นี่เนี่ย
โหแม่ง กูเดาถูกตั้งแต่แรกเลยนี่หว่าไอ้ฟ้า
เออบอยอ่ะจบแล้วลงอะไรหาอะไรของบอยอ่ะโอ้จบแล้ว
โอ้ยแม่งเจ็บแกะแอดมินไม่ได้โหดนะไอ้สัตว์กูโง่
ใช่ครับผมเราโง่ครับผม อ่ะต่อไปนะครับด่านสุดท้ายด่านสิบ
หิน
Lucky Block
ด่านโบนัสนะด่านนะด่านได้ด่านโบนัส
พริง ใช่
เฮ้ย
อะ ทางเปิดได้
what
โอ๊ย ทางเปิดแล้วเป็นหินอ่ะ
อ๋อมัน
เออโอ้ยเขาทำให้เราพอดีนะเนี่ยน่าจะไม่ทันโอเค
ทัน
มาละโอ้โห
คนละทางนะ
เจอเจอไอ้นั่นนะบอยเจอบันได
เฮ้ยเอาไปสลามแล้ว กูก็เจอบันไดไหม
อ๋อแสดงว่ามีหลายทิศสินะ มีสลามด้วยอะ อะไรเนี่ย โอ้ย
อหย่างวะตอนแรกมันไม่ใช่สลามนี่
ข้างบนมันเป็นสลัม เอาเป็นหินอีกแล้ว มันเดินช้าเพราะว่าหินเอ้ยมันเดินช้าเพราะว่าใหญ่มามุมมากเลยนะครับเนี่ย เฮ้ยด่านนี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ได้ยากมันเสียเวลา
ถ้าหานี่คือแบบโอ้โหคือแบบนานมากเลยนะ
มันเสียเวลามากๆเลย
ผมว่าเราต้องเหมือนเดิมนะครับเราต้อง game mode ผมขอยอมแพ้จริงๆคือมันเดินช้ายากมากโอเคมาเราหาบล็อกคำสั่งเลย
ทำไมนายทำไมนายยอมทำไมนายยอมแพ้ง่ายจังวะ
เราไม่ไหวแล้วเออเราขอทิฟฟี่ เอ๋ อ้าว เจอปุ่มแล้วบอยปุ่มอยู่ตรงข้างล่างเว้ยไม่ใช่อยู่ข้างบนนะถ้าเดินหาข้างบนนี่คือแบบนานเลยนะเนี่ย นี่นี่นี่ปุ่มอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่
ได้แล้ว
นี่อยู่ตรงนี้เลย ตอนแรกอะผมมาผ่านมาตรงนี้นะโอเคสรุปว่าเราก็เล่นครบทั้งสิบเอ็ด
ไป
Lucky Block นะครับเราก็ได้เห็นว่าข้างใน Lucky Block เนี่ยมันเป็นอะไรบ้างแต่ว่า Lucky Block ที่เราอยู่ตอนนี้คือ Lucky Block ธรรมดานะเนี่ยมันเป็นสีเหลืองนะครับผมแหละโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไปทางสองกันนะผมส่วนช่องพี่บอยก็ได้ที่กันเนาะ โอเคผมไปเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บาย